สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาจ้า มาจ้า วันนี้เราจะ ทำการนึ่งข้าวเหนียว นี่ที่เราแช่ไว้เรา แช่แบบเร่งด่วนคือใช้น้ำอุ่น น้ำอุ่น ข้าวจะออกพองๆแล้วเห็นไหมนี่ นี่มารู้จักนี่คือสารส้ม เราจะไม่แช่นะ เราจะใช้ล้างอ่ะ คนไปเลย ไม่ต้องคนเยอะนะ สารส้ม คน ล้างข้าว อย่าคนแรงนะ ข้าวหัก แค่วนๆพอ แล้วออกขึ้นแล้วก็นานไม่ได้นะ เปรี้ยว แกว่งน้ำก็เหมือนกัน แกว่งนานไม่ได้นะ เปรี้ยว จะตกตะกอน แล้วเราก็ถูใช้มือ ถู น้ำจะดำ น้ำจะเป็นตะกอน เททิ้งนะ ล้างข้าว ครั้งที่หนึ่ง ล้างข้าว ถามว่าทำไมต้องล้างแบบนี้ มันก็คือล้างเมือก ล้างเมือกข้าว ข้าวเหนียวอะนะ แต่ถ้าใครที่ ชอบแบบ มีเมือกหน่อยๆ ก็ต้องล้าง บางครั้งมันมีข้าวมันมีฝุ่นถ้าทำใหม่ๆ ถ้าข้าวที่ ชาวบ้านทำเองไม่ใส่สาร ไม่ใส่ยากันมอดกันปลวกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ต้องล้างหลายน้ำ ได้อย่างนี้นี่ ล้างเสร็จแล้ว นี่ หม้อนึ่ง เรานึ่งไว้แล้วเรา ติด ใส่น้ำก้นหวดไม่ต้องเยอะนะใส่น้ำ ใส่น้ำข้างก้นเนี่ยไม่ต้องเยอะ แล้วเวลานึ่งก็ต้องคอยดูนะเดี๋ยวแห้งไหม นี่ หวด เทเลย คิดมาก เทเลย ข้าวติดหม้อก็ ข้าวติดกระมังใช่ไหม ก็ใส่น้ำ มือเดียว ไม่มีอะไรมาก ธรรมดาแล้วต้องใช้ ก็เรียกเก็บน้ำซาวข้าวไว้นะ ทำมือเดียว เก็บน้ำซาวข้าวไว้พรม อย่ากดหลายนะกดหลายมันจะแน่น แล้วก็นึ่งไปให้มัน มี ปิดฝานึ่งไปให้มันมีควัน ไอขึ้นมาสุกหอมหอม ขึ้นมาหอมดีแล้วก็ค่อยกลับ ข้าวเหนียวจากข้างบนลงข้างล่าง นะจ๊ะ Matza KL